หวัดดีน้องเฟิง ขอชนก่อน หันหน้ามา เออ <laughs> เห็นป้าคือออมมันล็อกมาหาเลยอะ มาเพื่อน มาเพื่อน โอเคเห็นป้าคือมันหักหน้ามาหาเลยอะปล่อยให้ออนนำพาไป หักหน้ามา แหนออนช่วยได้ หันหน้ามา เออ เนี่ยป่ะหันหน้ามาหาเลยอะ <laughs> โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับ The Blight skin น้ำแข็งเดือดที่น้องคุณโมโดมะได้ดันดนหาโค้ดมา donate ให้ผมจนได้ ก็ขอบคุณน้องจากใจเลย ผมมองว่าเป็น skin ที่สวยสุดของ The Blight แล้วในตอนนี้นะ โอเคไม่โมเรื่อง skin ละ ถึงแม้จะเฮอสุดๆก็เถอะ ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น add-on ชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยของ The Blight อ่ะ นั่นคือสารประกอบ เจ็ด นั่นเอง ที่ความสามารถบอกไว้ว่าหลังจากที่เราทำการพุ่งชนแล้วอ่ะ add-on จะทำการหันหน้าเราไปหา sur ที่อยู่ใกล้ที่สุดในระยะ สิบหก เมตรเนาะ ก็เท่าที่ไปลองมา มันก็มีข้อแม้คือ การที่ไบจะหันหน้าไปหาต้องเป็นพื้นที่หรือกำแพงที่พอจะเห็นตัว sur ได้อะถ้าเกิดเขาแอบอยู่หลังกำแพงหรือแม้ที่สูงเกินไปอ่ะ add-on ก็จะไม่ทำงานนะ ผมเลยมองว่ามันเอาไว้เป็นตัวช่วยให้เราสามารถพุ่งตีคมๆในจังหวะที่เขาจะบนแมสเทพ หรือพื้นที่ที่เราพอจะพุ่งตามทันแต่หันจอตามยากอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยดีมากเลย แล้วก็ในส่วนของ add-on เขียว จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการพุ่งเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถามว่าทำไมผมไม่เอา add-on หล่อเดลินไปที่พุ่งได้เจ็ดครั้งอะคือ add-on เนี้ยพุ่งได้เจ็ดรอบแถมพุ่งไวกว่าอีกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือ add-on เนี้ยมันมีข้อเสียคือเราไม่สามารถโค้งตีแบบ J-Fix ได้อะ add-on อีกาโลมาก็ถือว่ายืดหยุ่นกว่า ก็น่าจะใช้ดีกว่า แล้วก็ในส่วนของ perk ก็ตามนี้นะ เป็น perk ที่ผมใส่ประจำเลยเนาะ จะมี Hex Rune เสียงภาษาแล้วก็กั้นเครื่องที่มาถ่วงเกม แล้วก็หัวเกียร์ที่เพิ่งได้รับการ buff ขึ้นมา เมื่อจะทำการกด skill check แบบ perfect ตอนปั่นเครื่องอะเขาจะเผยออร่าเป็นเวลา สิบ วิเลยนะ ก็ถือว่าน่าจะจัดถ้าเกิดมาได้ใช้จริงๆกันนะ โอเค คิดว่าน่าจะเข้าใจกันละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมดีกว่าให้กูดู หมาคนนี้อยากจุกปะ หมาสุดเลยดิ โอ้โหเดี๋ยวไม่โดน ได้ยังไง ต้องโดนหลังแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะพี่ไม่แปลกๆเฮ้ยเดี๋ยวกูว่าละแปลกๆละ คนนี้แปลกละ คนนี้แปลกแล้วแปลกๆแล้ว คนนี้แปลกแล้ว แปลกมากด้วย อ้าวหายเลย ไม่ทิ้งรอยเท้าด้วย ล้มได้นะ จูบเลยโอ้โหดูดิฮะ ดูเขาปั่นไฟดิ ไหวปะ โคตรอย่างเซ็งแกมาเจอโปบ่อยๆ ดูดิ โอ้โห ดูดิ ปั่นเร็ววะ เร็วแบบเร็วมาก โอ้โห ดูเขาวิ่ง ดูเขาวิ่งกัน วิ่งออกไปนู่นเลย นี่ลีออน ลีออนแบบโชว์ตันตู้อะไรอย่างงี้ ว่าลีออนตันตู้อะตันตู้มาสักสามชาติได้ อีเลียออนจะตามตู้ลีออนมาโปเหรอ โปเหรอ โปเหรอโปเหรอผมจะจูบคนนี้แหละ โปเหรอโปเหรอ โปเหรอ โปเหรอ อ่าหลุดหลุดหูเองด้วย โอ้โหเขาวิ่งเนี่ยวิ่งเร็วป่ะเนี่ยดูเขาคานดูเขาคานผมผมจะไม่อุ้มนะแทงหลังแน่นอนนะรอกันเขาออกไปแล้ว สุดท้ายก็คานออกประตูเห็นปะโอ้โหยังเซ็งโอเคถือว่าผมฆ่าเขาได้แล้วกัน มาหาด่านพุ่งเหม็นเน่า เดียวนะ อ่าโอ้ด่านนี้พุ่งไม่ได้ ด่านนี้พุ่งยากมาก โอ้โหหน้าไหลด้วยเนี่ยมาที่เครื่อง มาเดี๋ยวเมื่อกี้เก็บอ่างเปาไว้แล้วปะว่าจะมาเก็บซะหน่อย ตอนนี้ผมเอาหัวเกียร์มานะ คิดว่าน่าจะได้ใช้มากกว่าเพราะไหนๆมันก็บัฟมาแล้วอะก็ขอลองใส่แล้วกันมันอยู่ในบ้านเล็กปะหรือว่าไงโอ้โหอยู่มุมนี้ ว่าอยู่ไหน อ่าโอเคโอ้โหได้แต้มหมื่นหนึ่ง เห็นปะ เดี๋ยว เครื่องอยู่ไกลเกินอะอ่า sorry sorry หมาเพื่อนโอ้โหถ้าผมไล่แมสนี้ชิบหายเลยเนี่ย หันหน้ามาเออ เนี่ยปะหันหน้ามาหาเลยอะ <laughs> เป็นไอออนที่โคตรปั่น มาเพื่อนจะมีใครโปรอีกไหมตานี้ คือหลอนจะจัดอะเจอตานั้นแล้วแบบหลอนแบบหลอนมาก ไอ้พอดีเอ้ยมีคนปั่นป้าเมื่อกี้ไม่ นกบินนึกว่าคนปั่นโอ้โห มาเพื่อน มาเพื่อน โอเคเห็นปะคือมันหักหน้ามาหาเลยอะ คือมันเหมือนมีคนแบบจับหัวเขาแบบ <laughs> หันไปหาเลยว่าปั่นนะ คือบางทีมันก็แบบชวนเราอ้วกอะบางทีมันก็ทำให้เราเล่นง่ายอะมันแล้วแต่สถานการณ์จริงๆอะ อย่างจังหวะเมื่อกี้อะคือมันเป็นทางที่แบบ บังคับให้เขาต้องวิ่งอะเดี๋ยวโอ้โหปั่นหัวจะจัด โอเคจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ชินกับอ่า perk หัวเกียร์เพราะว่าเอาไปดิเพื่อน เอ้าไม่ชนอีก เพราะหัวเกียร์มันไม่ใช่เป็นออร่าสีเหลืองแล้วอ่ะมันจะเห็นเป็นออร่าคนแทนอ่ะ <laughs> มันยังไม่ชินเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยววิ่งฉีกปะอ่าฉีกคมๆล้อหมู วน โอ้คนนี้ ชนชนเครื่องหน่อยเพื่อนอย่าเอออย่าทำเหมือนกันหมาเพื่อน หันหน้ามาหาหน่อยเออ เดี๋ยวอ่าเจอพวกมินเดี๋ยวทำไม <laughs> มันชนแง่งอะไรวะนะเมื่อกี้ โอ้ยอย่างเซ็งเลย ตอนนี้ก็พยายามแลดู perk หัวเกียร์เนี่ยเนาะเพราะว่ามันจะแจ้งเตือนคือมันจะ มันจะขึ้นรูป cooldown ขึ้นมาอ่ะ เดี๋ยว เอาไฟคุบเออ <laughs> ให้เขาไปเสร็จมานิดนึงก็ยังดี โอเคชวนหน่อยเพื่อนอะไรก็ได้หันหน้ามา <laughs> เนี่ยว่าคือบางทีมันชวนเราอ้วกนะผมไม่คือเราไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งทางไหนกันแน่อย่างเงี้ย โอเคหน้าต่าง เรากลับไหม เดี๋ยวไอ้บ้ามันชวนอะไรไม่รู้อะ เนี่ยบ้าคือมันหักหน้ามาหาเลย คือคือผมแบบเล่นเมาเร็วผมไม่มีทางหันตามได้แน่นอนอะแต่นี่คือแบบ เซอร์เขาเดินเลี้ยวกำแพงนี่มาแต่ add-on มันหันให้เราเองอะ ก็ปั่นนะ มา เครื่องนี้ผมจะชนไหมขอละเพื่อนอย่า <laughs> โอ้โห ยังเซ็งอ๋อวิ่งมาตรงนี้ หลอกไฟมาออกทางนี้ ขอชน อะไรก็ได้เพื่อนต้นไม้นี่ก็ได้มาหักหน้ามาเออ เอ๊ะ พอเราจะเป็นแล้วแบบสนุกจัด <laughs> ค่อนข้างสนุกเดี๋ยวนะวิ่งทางไหนหน้าต่างคม หลอกไฟมา ไม่ไหม ในตรงหน้าต่างนี่อีกรอบนึง เดี๋ยวคนนี้ อ๋อผมหลอกตัวเอง มาผมไปหาโจนาก็ได้มาอาจจะแบบหงุดหงิดน้อยกว่าอ้าวสวัสดีเพื่อน เนี่ยปะหักหน้ามาหาเลยเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะนะเมื่อกี้ผมเมาข้าวโพดด้วย เจ๊ เดี๋ยวอ๋อเมื่อกี้เสียงเหมือนเขาลงแบบห้องวีเลย มา โอ้โหแบบ Add on ช่วยได้ น่าจะเป็นพลังของจะกินด้วยอะขิงจะกินแหละ <laughs> ก็ขอบคุณน้อง โมโมโนมาด้วยนะที่หาทางเอา skin donate ผมจนได้อะ <laughs> ค่อนข้างเห่อตอนเนี้ย โอ้ปั่นไฟไวจัด ไอเรื่องปั่นไฟเร็วเนี่ยตะกู skin ไม่ช่วยเลยอ่านี่ไง perk หัวเกียร์ช่วยอยู่ข้างเครื่องนั่นเอง ไม่ถึง ง้างมาเลย โอ้สวัสดีเพื่อนแต่ยากไหมคมไหม นี่ไงยากคมอีกแล้ว โอ้ยังเซ็ง มาเพื่อน หักหน้ามาอ๋อตีมาอีกแล้ว เห็นปะคือเมื่อกี้ผมไม่ได้สะบัดมอยเลยนะแค่แบบปล่อยให้ออนนำพาไปหักหน้ามา แหนออนช่วยได้ โอ้ โหดจัด <laughs> Add-on คุณภาพดีกว่าตะขอหายนะโอเคอยู่ตรงนี้ด้วย คือตอนนี้ผมแทบไม่ค่อยได้ใช้ perk หัวเกียร์เลยนะเพราะว่าแบบผม <laughs> ผมไม่ชินอะ คือเล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟ test แล้วก็ยังไม่ชิน อ่าไปอยู่เครื่องนู้น อ่าตรงนี้ไม่ค่อยชนเลยเนี่ยปะมันไม่ค่อยชนเท่าไหร่ หมายเพื่อนผมกดตีส่งเลยอะมันไม่ถึง คือด่านเนี้ยจุดชนค่อนข้างห่วยห่วยบรมเลยแหละ เพราะว่ามันมันไม่ค่อยมีจุดไหนให้ชนเลยแถวกลาง map อะมีแค่เสากับเครื่องอะ แล้วแบบยากจัดผมกลับดีกว่าปะนี่ไงช่วยผมคมละ ไม่น่าถึงปะ เอ๊ะถึงอยู่ เอ้าสวัสดีเดี๋ยว หาเพื่อนดีนะเกือบเหนื่อยหน้ามืดแล้วเมื่อกี้ มันบอกกลับมาอ่าคนนี้ จะเล่น แอล ที ล็อก แต่ยากเดี๋ยว เมาเร็วแล้วหลอน เล่นมาเร็วแล้วหลอนเดี๋ยวเลยโอเคอุ้มกันเดี๋ยวอุ้มสิโอ้ไอคนนี้แบบดื้อด้านจริง แล้วเพิกมาด้วยเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่ได้ลองเซอร์เลยการดิ้นใหม่เป็นไงคุณยังยังไม่รู้อ่ะอ่าตาละหนึ่ง สามคนกับสามเครื่องสองเครื่องครึ่งแล้วมั้งเนี่ย พุ่งมาชนเครื่องก็ได้อะ อะไรก็ได้ไอ้นี่ไงเห็นแล้วเพิ่งหัวเกียร์ อ๋อนี่เจ๊หักหน้ามา เดี๋ยว <laughs> คือเมื่อกี้มันชนแง่งอะไรอ่ะมันบั๊กอ่ะหรือว่าไง ไอ้จังหวะแบบไม่ควรชนดันชน หลอกไฟมา อ่ะหลงกันได้ ไอ้วิ่งฉีกอะคิดดีนะ Add on เราเทพมาก ขี้ <laughs> โม้ยไหม นะหักหน้ามา โอ้โหผมน่าจะกด Q ช่วยเมื่อกี้ผมกลัวสะบัดโดนขาไม้อะ โอเค นี่หัวเกียร์ทำงานอยู่ไหนอ๋ออยู่เครื่องไกลเลย ไกลไกลยิบหาย เอ๊ะไม่ต้องสนฮะ คนนี้ phase สองปะจะไม่ได้ไม่ก็ phase แรกฮะ นี่ไง phase แรก มาเพื่อน คือมันต้องรอคนกด skill check แบบ perfect ขนาดใช่ปะ โอ้โหค่อนข้างยากกันเนี่ย เดี๋ยวไม่ชนช่างมันนะ <laughs> หมา เขาจะไม่ออกทางไหนเมื่อกี้นกบินตรงนี้ใช่ปะนี่ไงเจอโจนาเพื่อน เราอยู่นี่ลงไหม โอเคเสียไม้ไปก่อน แต่เราหมุยมีไม้อยู่นี่เอ้า อ่าโอเคให้เขา ปามดูปามแต้มไปก่อนนะ มาเพื่อน ออกไปไหน มูนบอกกลับมาเอาลงไม้เลย เดี๋ยวผม <laughs> ลงฝั่งนี้ด้วยมันรู้อ่ะโอเคไม่เป็นไรฮะเอาผมวิ่งเข้ากลางแมปดักมาเพื่อนแอดออร์เทพแอดออร์เทพมาอืม บริการแบบ add on ทันหน้าทันใจตะขอหายนะโอ้โหอยู่ไกลคนละโลกเลยไม่ไปละ แขวนนี่ก็ได้ มาสองคนกับสามเครื่อง add on ช่วยได้ของเดี๋ยวไม่เจอโปก็พอ โอเคคิดนี่ไงกำลังจะบอกว่าคิดว่าไม่มีใครปั่นไฟแล้วเพราะมัน แบบว่าแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรแล้วอะ นอกจากแบบจะมีคนจุกคุมแบบขั้นเทพ วิ่งสี่คูณร้อยอะไรอย่างงี้ มาเขาอยู่ตรงนั้นใช่ไหมโทเทมไฟผมไปอะ ชนหน่อยเออเจอ ปะเนี่ยเดี๋ยวคิดไปเอง ไม่รู้เมื่อกี้เห็นหัวแวบอะ โอ้แล้วด่านนี้มีข้าวโพดด้วยนะ ผมจะหาใครเจอเนี่ย ตานี้น่าจะแบบครึ่งชั่วโมงแน่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอพยายามหาก่อนนะ นี่ไงปั่นอยู่เครื่องนี้ เจอพอดี หมา add on หันหน้าดังใจ <laughs> เห็นปะคือผมไม่ได้สะบัดเบาเลยอะผมแค่แบบ แค่คลิกขวาชนเดียวแล้วก็ปล่อยให้ add on แบบนำพาไป ผมหาคนนานมากเลยฮะเฟลิกก็น่าจะเป็นสายเนียนจ๋าๆเลยอะ มาน่าจะเอาบาร์บีคิวมาเนี่ย <laughs> เมื่อกี้นกคนนี้บินนะเอ่อเฟลิกอยู่แถวนี้ปะตอนนี้นานมากเลยอะ คือถ้าผมเจอใครอยู่คนหนึ่งนี่คือผมแบบผมแขวนลมอะนะผมไม่ไล่ต่อไม่ไหลต่อแล้วนั่นแหละแล้วปล่อยให้เขาไปเจอหลุมเลยขี้เกียจแล้วมันนานอะนานมาก เดินหาคนอยู่แบบห้านาทีเลยอะ อ่าช่วยกันอยู่นึกว่าไปช่วยกันแล้วน่ะอู้มาชนเครื่องหน่อยอย่าเอออย่าหน้าไหลเป็นพอ ยังไงวิ่งทางรถเคน โอ้โหไม่มีจุดชกจุดชนนั่นอ่ะนี่ไง สวัสดีเฟลิกริเชอร์ หน้าต่างไหม ไอ้หลอกโดดด้วย คนที่เซียนจัด อ๋อไหนละ เจ๊ เดี๋ยวนะผมคิดไปเองไหมเนี่ยอ๋อวิ่งออกไปไกลละโอ้ค่อยโดด เดี๋ยวหักหน้ามาเออสวย เดี๋ยวน่าจะกดตี โอ้ยังเซ็งเลยหมาเพื่อจะเข้าแมทเทพนี่เหรอ หมา ตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของ Add on นำพาไปหักหน้ามาเออนี่ไง โอ้สุดจัด แมทโทแมทเทพนี่คือไม่ต้องพูดถึงอ่ะมันหันหน้าให้ทันที เดี๋ยวหาย อี moonwalk กลับมา moonwalk กลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออชนเครื่องหน่อยเดี๋ยวหักหน้าทางเนี้ยเห็นหรอวะ เมื่อกี้หักหน้ามาทางแมทเทพเฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแหลกอะไรเนี่ยฉีกแล้วปะอ่าอยู่ทางนี้ วิ่งฉีกมาไกลเลยคนนี้กัดไม้หรือว่าไงอ่านี่ไงรอยเลือดอยู่นี่น่าจะฮิวตัวเองอยู่ หวัดดีเพื่อนโอ้ไม่มีจุดชงจุดชน <laughs> อะไรทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งด่านที่ผมมองว่าเป็นด่านที่ห่วยมากสำหรับ The Blight นะ คือจะได้เห็นนะไม่มีจุดชนเลยเลยอะ มา Add on นำพามาปั๊บ เออ Add on นำพาไป <laughs> ให้ Add on นำพาไป คือแรกๆแบบไม่ชินอะ คือมันแบบมันเหมือนมีคนไปจับหัวเราให้ให้หันไปหาทางไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยคือเราชินกับการที่ต้องมาหันเมาส์หาอะไรอย่างงี้ แต่นี่คือพอเราเล่นไปเล่นมาแล้วแบบโอ้ค่อนข้างดีเลย ผมว่าเกิดผมไปเล่นปกตินี่คือไม่น่าเล่นได้ละ น่า <laughs> จะต้องแบบรอให้หันไปเองอ่าปล่อยตายเองด้วยมีการล็อกหลุมไหมไม่มีใครล็อกหลุมอะไรทั้งนั้น ขอดูบ้านเล็กก่อนตรงเนี้ยชอบมีแบบหลุมมาเกิดขอเดินดูหน่อยมีตัวยกไหมปั๊บ อ่าไม่มี นั่นไงเจอหลุมก่อนอีกด้วย <laughs> หลุมไม่เกิดไหนวะน่ะช่างมันนะแค่นี้ก็สนุกมากแล้วตัวจัดๆเลยให้ออนนำพาไปโอ้โหดูแต้มผมห้าหมื่นหนึ่งอะเยอะแบบเยอะมากโอ้จีจีแว่นสนุกจัดเลย โอ้โห ด่านนี้อีกแล้วอ่ะ เมื่อวานก็เจอนะอันนี้เจออีกแหละ เจอบ่อยเกิน มา อ่าผมลองพุ่งไปฝั่งนี้ดู อาจจะเจอฮะเพราะว่าเครื่องนี้มันก็ไกลเอาเอาเรื่องกันนะ ไม่ไม่เจอไปก่อน ตีส่งมาเลยฮะ นี่ไงเจอ พ่อหนุ่มชุดแดง ใครวะน่ะเดี๋ยวอังเปาอังเปาผมเองหาเก็บก่อน ชุดแดงน่าจะเป็นเฟิงหมินปะ ในความรู้สึกนี่ไง หวัดดีน้องเฟิงขอชนก่อนหันหน้ามาเออ <laughs> ป้าคือออมมันล็อกมาหาเลยอะถือว่าโคตรสุด มึงบอกกลับมา เดี๋ยวตายากคม เข้ามาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ <laughs> ดีนะเขาตายากแบบไม่ทะลุตัวผมไปไอ้ perk มา perk มายังดี มีฮุกที่ใกล้สุดอยู่ใน บ้านหลังนั้นผมต้องเข้าบ้านให้ได้ ทันปะ ได้พอทันอยู่ เนี่ยคือ perk มามันจะให้เราไม่เห็นฮุกนะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ต้องได้ดิต้องได้เออ มาแล้วก็หัวเกียร์ทำงานน่าจะอยู่เครื่องนั้นนะที่ระเบิดนั่นแหละโอเคพุ่งไปเลยเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวไม่ยอมพุ่งด้วย นั่นไงโทเทมไฟก็ไปด้วย อ่าน่าจะเพราะเราแบบตัวชิด ขอบเกินไปอะลงล่างปะออกมาไหน เดี๋ยวทำไมหายไวจัง หายไวจังเว้ยไอ้ช่างมันอะไป ไปเครื่องที่เขาปั่นก็ได้มาบัดดี คุณอดัมฟันซิสหันหน้ามาเออ มาหาเห็นปะคือเมื่อกี้หันหน้าหมดเลยผมเมาหญ้าด้วยเกือบแบบเกือบไม่โดดแล้วอะ เดี๋ยวเอามาทางนี้ โอ้เดี๋ยวตีโดนทั้งแป๊ก บินตามมา เจ๊ ขึ้นหน้าต่างต่อปะหรือว่าไง เดี๋ยวบล็อกไหมบล็อกไหมเออวิ่งฉีกไปแล้ว ผมโค้งน้อยไปอะน่าจะกดคิวช่วยเมื่อกี้ มาไปไหน วิ่งกลับไหม นายต้องกลับอยู่แล้วชนต้นไม้นี้แล้วหันหน้ามาเออดีเห็นปะ คือผมไม่ได้สะบัดเมาส์เลยแค่คลิกขวาแล้วก็ <laughs> ให้มันชนแล้วให้ออนหันหน้ามาแล้วเราก็กดตีอย่างเดียว ค่อนข้างปั่นนะเนี่ย เล่นไปเล่นมาแล้วแบบสนุกหยัด อ่าผมไม่มีบาร์บีคิวตอนนี้ก็รอ perk หัวเกียร์ บอกตำแหน่งอย่างเดียวไม่เห็นใครเลยอะอยู่หลังแม่ได้ปะ เมื่อกี้เหมือนเขาปั่นสองคนด้วย เจ๊ใช่ไหมเนี่ย ขอขึ้นบ้านใหญ่ก่อนอ่านี่ไงน้องชุดแดง หันหน้ามา กดตีคมโอ้โหตีไกลจัง <laughs> น่าจะเป็นพลังของ skin นะ ใส่ skin นี่แล้วแบบ ตีไวขึ้นไม่ตีไวขึ้นดิตีไกลขึ้นแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อพลัง skin นี่หว่า <laughs> อันนี้ขี่ skin อ่ามีคนปั่นตรงนู้น เห็นออร่าแบบเป็นตนเป็นตน อ่าฮุกโอ้โหนี่ไงนะ ดีแบบเห็นฮุกอยู่ใกล้ๆนี่ แหมเป็น ฮุกตุ๊ดจีนด้วยเดี๋ยวผู้ใดวิ่งมาทางนี้เห็นรอย หลังก้อนหินเนี่ย มาบอดีคุณเอโรดีอดัมจะตกเฟสสองแล้วเนี่ยไม่มีใครช่วยเลย มาหันหน้ามาเออ ฮี add-on โคตรเทพ คือผมสะบัดแค่แบบ ตอนกำลังจะสวิงไปตีอย่างเดียวอะที่เหลือคือปล่อยให้ออนแบบล็อกเป้าเดี๋ยวอ่าคนนั้นจะปล่อยตายละ <laughs> อันนี้เกมเร็วใช่ไหมพลังจะกินแล้วก็ add-on ใช่ไหม โคตรโหด มา ก็โอเคมีคนปล่อยตายหนึ่ง ผมว่าอีกคนหนึ่งน่าจะไม่นานนะ เนี่ยผมเห็นเครื่องเขาปั่นตรงเนี้ย ไม่รู้เขามาหรือยัง เอ๊ะอ่านี่ไงเนี่ยมาช่วยคุมบดีเฟิงหมินเราจะไม่ช้ำแล้วซ้ำเราจะไม่ซ้ำแล้วกันนะเราจะเรียกขับมาก่อนนะล็อกมา หันหน้ามาเออ เดี๋ยว ไม่โดน ของน้อยไป มาให้คนนี้ตายเลย เฮ้ยทันปะโอ้โหไม่ทันได้รอจับหลัง ตายยากของผมไหมไม่มี รถทามปะ ขอชนหน่อยหันหน้ามาเออ เออบอลไทม์คมเคปล่อยไปกันนะ ให้เกมแบบนานแค่นิดหนึ่งอะเดี๋ยวจะได้แบบ มันๆหน่อยเครื่องที่ฟมันฟมิดฟมิดตันได้ต้องระเบิดนะนี่ไงไปเครื่องไกลเลยอ่าอดัมอยู่ตรงนี้อดัมฟานซิต <laughs> ด่านนี้ก็เป็นด่านที่ห่วยเหมือนกันเนี่ยมันไม่ชนอ่ะหน้าแบบหน้ามันรัวๆเอาสวัสดี สวัสดีเพื่อนเขายอก ตายยากไหมไม่มีล็อก มาผมว่าแทงหลังแน่นอนนะปล่อยก่อน อ่า คุณเอโรดี้ จะไปไหนนี่ไงเจอกำลัง ย่อมันมันเลยอยู่ตรงนี้หันหน้ามา ก้อนนี้นี่ เออ <laughs> ดีนะแบบ อะไรนะพอจะเห็นเขาเดินย่องทางนี้โอเคตอนนี้ก็จบเกมแล้วเนาะง้อพลัง skin แล้วก็พลัง add-on <laughs> โคตรโหด เออ เนี่ยที่ทำได้น้อง โมโนมา donate มาให้นี่ผมทำอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย <laughs> ขิงสักนิดหน่อย เดี๋ยวอดัมผมเดี๋ยวก็ตุกอะไรเนี่ยผมตีก็ล้มตรงเนี้ย นี่ไงเพื่อนแทงหลังไหม แทงหลังก็ถือว่ายื้อชีวิตให้เขาแล้วกันอ่าไม่มีโอเคตอนนี้ก็ จบเกมแล้วทีเกมจบแบบไวมากอะ ขั้นแบบสนุกเลยโอเคแต้มผมไม่น่าได้เยอะเพราะว่าผม ไล่แบบมันๆอย่างเดียวไหนดูหน่อยโอ้โหสี่หมื่นนี่เป็นเพราะอั่งเปาอ่ะเราเก็บอั่งเปามามันก็เลย ได้แต้มเยอะผมว่าถ้าไม่ได้อั่งเปาน่าจะได้สองหมื่นนะ <laughs> ถึงไม่ถึงไม่รู้ โอเคก็ จีจีผม